สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาทำ แปรงทาสีให้เป็นแปรงทากาว โดยที่ จะใช้งานได้ยาวนานนะครับ อุปกรณ์ของเราก็มี แปรงทาสีนะครับ กาวร้อน แล้วก็กรรไกรนะครับ อันดับแรกนะครับ เราจะนำแปรงทาสี ที่ซื้อมาใหม่นะครับ และกาวร้อนนะครับ โดยนำกาวร้อนนะครับ หยดใส่บริเวณโคนของแปรงทาสีนะครับ ให้รอบ ให้รอบตัวแปรงนะครับ ทิ้งไว้สักครู่หนึ่งนะครับให้กาวมันแห้ง แล้วเราใช้กรรไกรนะครับ หนีบบริเวณปลายของแปรงทาสีนะครับ ทิ้งไปประมาณเซนหนึ่งนะครับ ให้มันเสมอกัน ให้มันเสมอกันหมดนะครับ หนีบไปเรื่อยนะครับให้มันเสมอกันหมด เท่ากันหมด แค่นี้เราก็ได้แปรง ทาสีนะครับจากที่แปรงทาสีกลายเป็นแปรงทากาว และก็ใช้งานได้นานนะครับ